สวัสดีครับทุกคนพวกเรา แบงค์แล้วก็แบ
แบม
ม วันนี้พวกเราจะมาเล่นโหมดนี้กันไม่รู้ชื่อโหมดอะไร
คาเคน
นี่ยังโหลดไม่เสร็จทียังไม่มีก้อนหินเลย ไป
มาเลยตามมาเลยตามมาเลย
เราจะมาเล่นกัน
เราจะมาเล่นโหมดนี้กัน
มาเล่นตรงนี้กันมีใครมาไหม ไม่ต้องให้มีใครมาหรอกเพราะเรามาทำคลิปสองคนวันนี้ นี่มันทำคลิปสองคนเราไม่ได้มาทำคลิปเป็นล้านคนนะ
อ่ามาแล้วนะครับ
น้องบูมยังไม่มาเลยทุกคน มาแล้วทุกคนเดี๋ยวก่อนมันเป็นแนวตั้ง รอแป๊บนึงนะ โอเค
ผมผมเริ่มแล้วนะ
ผมพูดมาแล้ว
คุณวางด้วยดิ
สะสมตังก่อน
มา มาวางก่อน
ระวังตัวนอนหลับ
เดี๋ยววางตัวปืนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันมันจะได้ damage ดีด้วย
ตัวนี้มันทำ damage ไหมเนี่ยไม่ทำหรอก
ไม่ทำไม่ทำมันจะสร้างเป็นวง
ทำไมวงเล็กจังอ่ะ ดูดิ
ก็ยังเวลหนึ่งอยู่ไง
ไม่ทำ damage ไม่มี damage
มันก็ไม่มี damage ไง
ไม่ควรไม่ควรวางไว้ตรงนี้ถอนมันทิ้งก่อน
มันไม่มีตังค์เอ้ย skip ตังค์ก็ได้ จะได้มีตังค์
ไปที่ตังแล้ววาง วางตัวไหนดีอ่ะ มีแค่ตัวเดียวที่วางแล้วมันจะคุ้มที่วางตัววางตัวตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ประหยัดตังค์ไปก่อนเนาะ ตัวพลูเนี่ยประหยัดตังค์กว่า นี่ตัวพลู
ถ้าตัวพลุมันดีกว่าแล้วก็ประหยัดตังค์กว่าด้วย กด skip wave เลย
ใช่ ยิ่งในสีแดง ไอ้สีฟ้าก็สุดเลยนะ skip wave ไป
ไอตัวเอาตัวแก้นอนหลับมาตรงนี้ก็ได้นะแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเลยเอามาเลยแบบ
เอาไม่ไว้หน้าหน้า
อ่า เอาแก้นอนหลับไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไปตรงนี้เหรอ ตังค์ยังไม่พอเลยยังไม่ถึงสามร้อยเลย
ไม่ถึงสามร้อยหรอ
ยังมีสองร้อยอยู่เลย นี่ไงได้แล้ววางได้แล้ววางวางไว้ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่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 
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงเนี้ยแบมนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงที่ยืนอยู่เนี่ย
เคตรง ยืนค้างเอาไว้ตรงนี้นะ
โอเค
ยืนเอ
ใช่
เอฟ เค ไปก่อน
โอเคไปก่อนเลย คิดตังก่อนเลย
วางแล้ว ไหนไม่เห็นมีเลย
อ่ะเอาไปตัวนั้นมาเลยก่อน
มันนับตั้งห้าร้อยนั้น เอาไปวางตัวกินปลาก่อนดีกว่า
ใช่เอาไปวางตัวกินปากก่อนก็ได้
พวกตัวนอนหลับยังไม่มาเลย โอ้มาเป็นขโยงเลย
แต่ก็ยังสู้พวกนี้ไม่
ใครเป็นไปกด auto skip
ได้อยู่ดีเนาะ
ใครไปกด auto skip
ยังไม่ได้กดเลยครับ พี่แบงค์เนี่ยถ่ายคลิปเลยไหมอ่ะ
ก็ต้องถ่ายสิ โอ้ยตังแบบ ขึ้นโคตรช้าเลยบอกไว้ให้
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์
โอ้จะวางได้แล้วเว้ยระวังได้แล้วหนึ่งตัวมาเลยมาเลย
ตัวอะไรอ๋อตัวผล
ทำไม damage
ต้มตักนี่
เออ damage แค่สองร้อยห้าสิบว่าทำไมมันก็ไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าวงกว้างมาก นี่วงวงสิบห้า วงสิบห้าเมตรไอตัวนี้เนี่ยจะก็มาดิ ตายยังไงก็ไม่ไหว ตายอยู่ดี
ไอตัวนี้คูดาว
ตัวนอนหลับน่าจะเริ่มใกล้มาแล้วน่าจะใกล้มาแล้วเดี๋ยว อัพเลเวล
มันมาเป็นสายกระบวนเลย โนโนโน
ใช่มันมาแต่มันก็ไม่รอดเพราะว่ามี
พี่พลูเราอยู่นั่นเองนะ
ไม่ใช่พี่พลูพี่พลูไม่เกี่ยวพี่พลูมันมันจัดการเลยพลูพลูนี่แบบ ฆ่าตั้งแต่หน้าตายหมดแล้วดูดิกินปากก็ไร้ประโยชน์เลย
โอ้ยโหยบอสมาบอสมาแล้ว
มาแล้วอ่ะบอส ไหวไหมเนี่ยบอสมา โอ้ขั้นต่อไปหนึ่งพัน โอ้ my god แล้วบอสมาถึงไหนละบอสมาถึงนี่แล้วเหรอ
มุกอีกแล้วนะ
ตัวนี้จะเก็บตังค์เมื่อไหร่ถึงจะ อัพมันได้นี่ตั้งหนึ่งพันเลเวลต่อไป ตังค์มีน้อยกว่าอีก มาเลือดไหลเป็นน้ำเลย
มันก็ยังไม่ได้ไหลเท่าไหร่นะ
มันจะตายแล้ว
อืม
นี่วางกินปากอีกตัวนึงได้แล้ว
วางไปเลยวางไปเลย
มันยังมันยังโจมตีข้างหน้าได้เลยกินปากตัวนี้
ไอ้ที่แบบไม่ตัว
โอ้ยโจมตีได้สองร้อยห้าสิบ ไม่ค่อยชอบมันโจมตีทีละสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าเลเวลตันน่าจะโจมตีจำไม่ได้แล้วโจมตีทีละ พันกว่ามั้ง พันเท่าไหร่ไม่รู้ ตัวนี้ก็มันไม่ได้แล้ว วางกินปากได้อีกตัวแต่ไปวางข้างหน้าดีกว่า วางข้างหลังก็จะมันก็จะเริ่ม การได้แล้วมันบุกมายันนี่ รู้หนึ่งตัวก็จัดการได้แล้วมั้ง
มันก็ต้องโดนสักทีเนาะต้องโดนสักที ต้องดีขึ้นสักนิด
เฮ้ยมีตัวนี้มา
ตัวนอนหลับเหรอ
ไม่ตัวนี้ใช่ไหมแล้วมันก็นอนหลับเหมือนกัน
ตัวหลับ
เอ้ยมันไม่หลับเลยอ่ะมันไม่หลับ ทุกคนมันไม่หลับทุกคนดูมันไม่หลับสภาพมัน
เฮ้ยสิบสองเอ้ยบอสตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ใช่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 ไอตัวนอนหลับ
อัพได้แล้วอัพได้แล้วอัพตัวนี้ได้แล้วโอ้ขั้นต่อไปสี่พันไม่อัพแล้ว
เย้
ตัวนี้มาตัวนี้เลือดโคตรเยอะเลยบอกไว้ให้ เลือด
เดี๋ยวเราจะไป
เท่าไหร่วะ
คือดาวคือสิบห้าวิ
ตัวนี้เลือดห้าหมื่นเหรอ
คือดาวคือ มามาดูคือดาวนี้
ห้าหมื่นเหรอ
คือดาวคือเจ็ดวิอันเนี้ย
อ๋อเลือดห้าหมื่นนึกว่าเลือดห้าแสน มันมีบอสเลือด หนึ่ง มันมีบอสเลือดหนึ่งเอ้ยสองล้านด้วย ของหมุนไนแม่ อุ้ยวาง
ผู้หลับแล้วตัวผู้หลับไปแล้ว
มาเด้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 
ผ่านเราพังหรือเปล่าอ่ะเดินไปเข้าไป
หรือว่าไอตัวที่ทำให้เลิกนอนหลับมันมันไม่มีวันตันเลยรีวิวของมัน ต้องวางเหมือนต้องวางหลายๆตัวหน่อยนะ ในสถานการณ์แย่
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ต้องวางตรงไหนก็ได้ตรงที่มีตัวมันจะได้แก้นอนหลับ
แค่มาเลเวลสิบเจ็ดเราก็แพ้แล้ว
เอ้า วางได้แค่สองตัว จะแพ้เพราะไอ้ตัวนี้เหรอ จะแพ้เพราะไอ้ตัวโง่ๆนี้ไม่ได้
เอ้าแบบ นอนหลับแบบนี้ บอลลูก
Skibidi ตัวนี้มันโง่ จัดการมันให้ได้ เอาตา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 
แพ้แล้วแพ้แล้ว อาจจะมันโจมตีเรื่องอะไรไม่ได้ก็ได้โอ้โหตัวนอนหลับมาเป็นขโยงเลย
ไม่ไหว ว้าวไม่แน่นอนหลับแน่ๆที่ที่บุกเข้ามาได้
ก็มันทำให้เพื่อนเราเขานอนหลับอ่ะ
แล้วบอสก็บุกเข้ามาแล้วบุบอสเขาบุกเข้ามาแล้ว
มันโกรธเห็นด้วย ไหนบอสยังไม่มาเลย
นี่อ่ะบอสตัวนี้นี่ นี่บอสไหมล่ะบอสไหม
ไหนบอสวะไอ้ตัวนี้นี่
ไอตัวที่เลือดสี่
เราอาจจะแพ้ก็ได้
ไอตัวที่เลือดสี่หมื่นนั้น ไอตัวเลือดเก้าหมื่นกับหนึ่งแสนเลยนะคิดว่าอึดมากเหรอ เดี๋ยวมันก็ได้เจอ ลำแสงพิฆาตดวงตาจัดการ มาละ
เราจะแพ้โอ้โหบอสมาพอดีเลยไอ้ Mutant Toilet เนี่ย
ตัวนอนหลับมาเต็มไปหมดเลย บอส ไอ้มิวนั่นก็เห็นจะน่าจะไม่ไหวแล้วทุกคน
เออ
ทุกคนไม่ไหวได้เลย
ขอไปเอาไปตัวพุกก่อน
เหมือนว่ากินปากเรื่องไม่ไหวแล้วกินปากบอกฉันจะตายแล้วตอนนี้
พันห้าโอ้โหระดับต่อไปคือพันห้า
ไม่มีใครมาช่วย
ไม่ไหวได้ไงเนี่ย
กินปากก็พันห้า
ไม่ใช่ไอตัวเนี้ย ไอพลูเนี่ยไอพลูเนี่ย
ทุก พันห้ามันคือลิเวอร์ตันเลยนะ มันจะกลายเป็นบาซูก้าเลยบาซูก้าพลู
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเรากำลังจะตายแล้วเลือดเหลือสองร้อยโอ้ยเลือดเหลือร้อยห้าสิบแล้ว ให้ไอแทนทอยเลตมันมาไอแทนทอยเลตไอตัวนี้ไอแทนทอยเลต
มันคือดีเจมันน่าจะเป็นดีเจ มันใส่หูฟัง
นี่นี่นี่ มาปลอบใจเนี่ยจะเป็นกระดูก
แล้วเป็นเกย์ด้วยนะ
แต่พี่ว่าจะ
ไม่ไหวแล้วเว้ยบอสบุกเข้ามาเป็นขโยงเลย
แล้วนี่ดีเจจริงๆ
ก็แค่นี้แหละก็